นั่งเรือชมดอกบัวบานดีกว่านะคะ สักวันหนึ่งเนาะอาจจะเป็นเรือเล็กนะคะเรือเล็กเรือใหญ่เรือใหญ่อาจจะไม่ได้ไป เป็นเรือเล็ก พี่ต่อมีเรือโดยสารอยู่ใช่ไหม
มี
ลำละกี่บาทรอบหนึ่งชั่วโมงหนึ่งบ่
เหมาลำละ เหมาลำละพัน
โอ้ เรือเล็กกันนะ ชมดอกบัวนะ
ไม่มันเป็นเรือนั่นเป็นเรือติด
ไม่ใช่เรือใหญ่สิเอาเรือเล็ก
เขาพาไปเที่ยวหนองขุดไป
ไกลๆโน่นบ่รอบๆโน่นบ่ ได้ได้
สวรรค์
อ่า เดี๋ยวพาไป
สวรรค์
ดอนสวรรค์ไม่ใช่ตรงนี้บ่ดอนสวรรค์
ถ้าเราไปกันร่วมกันหลายๆคนเขาก็คนละสองร้อย
หารบ่ อ๋อ
คนละร้อยคนละสองร้อย
ค่ะ แล้วไปไหมอ่ะถ้าทัพภูมา
ถ้าห้าคนน่ะห้าคนน่ะคนละสองร้อย
เออเรียกตุมตามเอ้ยเรียกทัพภูตุมตามมาเนาะ เราไปกันไหม
เออ
เรียกมา
ไปได้นะไปกันหลายคนนะมันจะ
ไป
save ลงมาอีก
เออเขานับ
มันก็เฉลี่ยกันไง
เรือใหญ่เหรอพันหนึ่งอ่ะ
ถ้าสิบคนสิบคนก็พันหนึ่ง
เรือใหญ่เหรอพันหนึ่งอ่ะไม่ใช่เรือเล็กใช่ไหม
เออ เรือใหญ่
ระวังเด้อนั่งเรือว่ายน้ำบ่เป็นนะสันอืม
เรือใหญ่เขาจะใส่ชูชีพด้วย
เรือใหญ่ค่ะไม่กั้นเรือใหญ่พันหนึ่ง
เพราะตอนนั้นได้พานมเปรี้ยวมาถ่ายตอนนั้นก็พาพานมเปรี้ยว อ่านั่นน่ะ
ไปพาลูกข่อยขึ้นรถมานี่
พาเปรี้ยวขึ้นเรือใหญ่แหละ
พูดนะลูกข่อยเศร้าเมื่อยเหรอ ขึ้นรถ
เรียกขาวมาไหมขาวมันไปโน่นแล้วนะ
เดี๋ยวมันเข้าไปมันก็มาดอก
ขาวมาเร็ว
ไม่ต้องไปหลอกเพลงเขาคิดเป็นชั่วโมงมั้งคิดเป็นชั่วโมงบ่
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงหนึ่งพันบาทนะคะ สองชั่วโมงหนึ่งพันบาทจะได้ดูดอกบัวเต็มๆเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ได้รับโชคแล้วอืมเดี๋ยวก็มีโชคมีลาภแล้ว
ถ้าไปกับคนอื่นก็
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะวันนี้วันที่สิบสองแล้ว
สิบคนขึ้นไปเขาก็ไปแล้ว
สิบคนขึ้นไปบ่
อ่า
เดี๋ยวไปชวนทับ
ถ้าห้าคนก็คนละสองร้อย
ชวนตุมตามทับภูอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะไปกัน อึบอึบอึบอืม
ไป เดี๋ยวไปไป
พาน้องๆไปเที่ยว
ไปกลับแล้วกลับบ้านไป
พาเอาหมาเขาคิดไหม คิดหมาไหม
ฮะ
คิดหมาไหม
ถ่ายแล้ว
ไม่ใช่คิดหมาโดยสารไหม
โอ้ม แล้วแต่
ไม่รู้เขาคิดตอนเปรี้ยวไปเขาคิดไปล่ะ
เขาไม่คิด
เขาไม่คิดบ่
หมาเขาไม่คิด
สองตัวเขาอาจจะคิดก็ได้นะ มีเสื้อซูชีพมาไหม
ไม่ไม่หมาไม่ต้องใส่แค่เราจับมันเฉยๆเขาให้ไปได้โยมเขาไม่คิดหรอก
เหรอ <laughs>
เขาคิดแต่คนแหละ
เปรี้ยวยังอยากจะเล่นต่อ ป้ากลับบ้านลูกป้ามันสายแล้ว
ไปไป ตาย
ไปมาดูดีมาลูก
คนกินก่อนก็ได้ไป
ไปกินบ้านก็ได้มันใกล้แล้ว
บอกให้เขากินนี่แหละมันเนี่ย
โอ้ยข่อยก็หิวน้ำไปมีบ้านมันบ่มีน้ำให้คนกิน
เอาไปสามมือไหม
ข่อยจะตื่นขึ้นมาถ้าน้ำเลย
เอาขาวมาไหม
เป็นที่เน็ตนะคะอินเทอร์เน็ตไม่ดีวันหลังจะหยุดใช้ทูเนาะ โอเควันนี้ยังไม่ไปกันนะคะไปตามข้าวก่อนน้องเปี้ยจะกลับบ้านแล้วครับ แม่แม่ครับน้องเปี้ยจะกลับบ้านแล้วครับมาลูกลามาเนี่ยบ้านมาเร็วเร็ว
ขาวมาเร็วเร็วเร็วกลับบ้านเร็วกลับบ้าน
เร็ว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 
เร็วกลับบ้านลูกมา
แม่บ้านแม่บ้านสวยแล้วลูกไปมาจะมาไหม
มาแล้วมาแล้ว ลงเลยลงเลย
อ้าวไปขึ้นรถเอาเปรี้ยวขึ้นรถ
ขึ้นไม่ได้
เปรี้ยวขึ้นรถ ขาวขึ้นรถ เดี๋ยวแม่ขึ้นที่น้ำก้น
เราต้องก็ต้องลงก่อนนะเนาะมันที่นั่น
กลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบายด้วยจ้าแม่การนะคะ
ลงก่อน
พาน้องๆกลับบ้านก่อนนะคะ เปรี้ยวขึ้นรถแล้วนะคะพอจะเอาบรรยากาศขึ้นรถอยู่ไหม อ่าเดี๋ยวเปรี้ยวโดด เปรี้ยวขาวโดดหนีน้ำโดนหนีโดดหนีน้ำคราวนี้
เดี๋ยว
คักก็เก่า
ขาวไม่อยากเล่น
ค่ะก็เก่าเลยโดดน้ำหนี้ค่ะก็เก่าอีกว่ะ
มาเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยว
ไปลูกหลานเมียบ้านลูกหลานเมียบ้าน เมียบ้านลูก เออขึ้นรถขึ้นรถ มาเด้อนางนั่น ลูกมา ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถลูกมา นางอันนั้นมาเด้อเมื่อบ้านละเด้อ
เอาไหมเอาเชือก ลงเลยบ่ต้องถ่ายดอกมันเป็นมันปวดนะนะ
เจ้าก็ต้มมาใส่หมู มาเมียบ้านเมียบ้านเมียบ้านเอาบรรยากาศ มามา มามา
แล้วก็ต้องใส่หมวกแหละ
พี่น้องบุญมา สาวอยู่น้อง อะไรล่ะมามาเมียบ้านมา
เอาไว้ขาวยัดใส่ในนี้มา
มาแม่เล่นไปเล่นมาอยู่นั่นละมา
ขาวตัวเล็กนะยัดใส่
ขึ้นรถเปรี้ยวขึ้นก่อนเดี๋ยวมันกลับมา
จับคืนต้องไปตั้งล้างเลยนี่ไม่อยากอีก ไป มาเอาขึ้นมา
มาเด้อมาเด้อตามมา
ขาวอยู่
ไปไป เร็วเห็นปะ
เราจะดันดันค่อยก่อนดันค่อยก่อน เอาขึ้นก่อนนะคะขึ้นไหล ดันค่อยก่อนดัน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เอากล้องมาลงเลย
กลับบ้านกันนะคะกลับบ้านค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย